สวัสดีค่ะ ครอบครัวลอยสนั่นค่ะมื้อนี้เพ้นกะมีเมนู แครอทดองกับหัวไชเท้าดองมาฝากเด้อจ้า เมนูนี้ก็เฮ็ดง่ายๆค่ะ ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า ว่าเพ้นเฮ็ดแบบใดค่ะ ค่ะ ส่วนผสมของเฮาก็สิมีแครอทกับหัวไชเท้าอย่างละหัวนะจ้าอันนี้ก็สิเป็นเกลือค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายขาวค่ะ น้ำเพ้นก็สิใส่น้ำแค่ขวดน้อยหนึงแบบนี้เนาะค่ะ เป็นขวดเล็กขนาดนี้เนาะจ้าอันนี้ก็สิเป็นน้ำส้มสายชูค่ะ น้ำส้มสายชูก็สิใส่ขวดหนึ่งเลยเด้อค่ะ แบบนี้จ้า ค่ะเฮาก็สิมีโถแก้วสำหรับไว้สะดองเนาะจ้า ค่ะ ขั้นตอนนี้เฮาก็ไปต้มน้ำดองกันเลยจ้า ค่ะ จากนั้นเฮาก็สิใส่น้ำลงไป1ขวดน้อยเนาะจ้า แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูก็สิใส่ขวดหนึ่งเลยเด้อค่ะ ปริมาณก็1ต่อ1เนาะจ้า เพราะว่าแครอทของเฮาแค่2หัวเนาะค่ะ แครอทกับหัวไชเท้าแค่2หัวค่ะ จากนั้นค่ะก็สิใส่เกลือ ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่แค่ช้อนโต๊ะเดียวเด้อจ้า แล้วก็น้ำตาลค่ะ สูตรนี้เพ้นสิบ่เฮ็ดหวานจนเกินไปเนาะค่ะ ก็ใส่น้ำตาลลงไป3ช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะพอน้ำตาลกับส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วเนาะจ้าเฮาก็สิได้ปิดแก๊สเลยเนาะค่ะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นจ้า ค่ะหลังจากที่รอน้ำดองเย็นเนาะจ้า ตอนนี้เพ้นก็สิพามาหั่นแครอทกับหัวไชเท้าค่ะ ก็คือหัวไชเท้าเฮาก็เอาเปลือกออกหลักล้างทำความสะอาดให้สะอาดเด้อจ้า ค่ะ หลังจากนั้นเนาะค่ะเฮาก็สิมาหั่นกันเลยค่ะ เฮาก็สิตัดครึ่งแบบนี้เนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็ผ่าครึ่งเลยค่ะ ถ้าผู้ใดต้องการอยากผ่าเป็นลูกเต๋าก็ได้เด้อจ้า อันมื้อนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นผ่าในด้านลายยาวแบบนี้ค่ะ ค่ะ ให้เขาได้ชิ้นประมาณนี้เนาะจ้า แล้วก็ผ่าครึ่ง ค่ะท่านใดก็ต้องการอยากเฮ็ดเป็นรูปดอกไม้ก็ได้เด้อจ้าหรือว่าหั่นเป็นรูปเต๋าก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยเนาะจ้า ค่ะพอเฮาหั่นเสร็จแล้วแบบนี้เนาะจ้าเฮาก็เอามาใส่ ถ้วยไว้แบบนี้ค่ะจากนั้นก็มาหั่นแครอทกันเลยค่ะแครอทเฮาก็สิผ่าครึ่งหนึ่งคือกันจ้ะ ค่ะสิได้ชิ้นประมาณนี้เนาะค่ะ ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ก็ตามชอบได้เลยเด้อจ้า ค่ะพอได้แบบนี้แล้วเนาะจ้าหลังจากนั้นเพิ่นก็สิเอามา คลุกเกลือค่ะ คลุกเกลือถิ่มไว้5 นาทีค่ะ เกลือนี่ก็บ่ใส่หลายเด้อค่ะ ใส่ประมาณ1ช้อนชาค่ะ คลุกเกลือแบบนี้แล้วจ้าทิ้งไว้5 นาทีเนาะจ้า ค่ะ ตอนนี้เฮาก็หมักทิ้งได้ไว้5 นาทีแล้วเนาะค่ะ สังเกตเบิ่งค่ะ ว่าน้ำตรงนี้เขาสิออกมาเนาะจ้าหลังจากนั้นเฮาก็เอาแครอทกับหัวไชเท้าเฮาไปล้างน้ำทำความสะอาดออกให้สะอาดเนาะจ้า แช่น้ำเกลือได้5 นาทีแล้วเนาะจ้าเพ้นก็เอาไปล้างทำความสะอาดเนาะค่ะเอาน้ำเกลือออกให้หมดเด้อจ้าตรงนี้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็น้ำดองก็เย็นเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าหลังจากนั้นเฮาก็มาเอาแครอทกับหัวไชเท้าใส่มาในขวดโหลเลยจ้า จับเรียงเลยเด้อค่ะ พอเฮาแช่น้ำเกลือแล้วเนาะจ้าเขาก็สิมี ออกเป็นนุ่มๆลงค่ะ ก็คือแบบว่าผิวของเขาก็สิบ่แข็งคือเก่าเนาะค่ะก็สิอ่อนสินิ่มลงจ้ะ ค่ะ พอเรียงใส่ขวดโหลเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้า จากนั้นก็เทน้ำดองลงไปเลยค่ะ เทให้ท่วมเลยเนาะจ้า ค่ะ พอเฮาเทน้ำจนว่าท่วมแครอทกับหัวไชเท้าแล้วเนาะจ้า จากนั้นเฮาก็หมักไว้ประมาณ 7 มื้อค่อยออกมากินได้เด้อจ้า ค่ะ รสชาติของเขาก็สิมีความเปรี้ยว แล้วก็หวานน้อยๆ แล้วก็เค็ม เค็มก็อย่าเค็มหลายเด้อจ้า เพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดจนเค็มเกินไปหรือหวานเกินไป มันก็สิรสชาติออกมาบ่แซ่บเนาะค่ะ ก็ใส่ปริมาณที่ส่วนผสมที่เฮ็ดให้เบิ่งเลยเนาะจ้า ก็ซิมเบิ่งค่ะ รสชาตินี่ก็ลงตัวค่ะ กลมกล่อมจ้า ค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมักคลิปนี้เนาะจ้า ชอบคลิปนี้ค่ะ ว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนาะจ้า ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ